เอวหนาเราก็จะได้จำนวนเกล็ดตรงนี้น้อยไม่ถึงนิ้วก็ได้จะเป็น3กระเบียดหรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่นะคะตรงนี้มันไม่ได้กดบังคับนะต่อมาชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วตรงนี้ไม่งงนะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะเพราะว่าเก็บตรงนี้เข้ามันไม่ถึงไงเรากินตรงนี้ไปเราต้องมาออกตรงส่วนของด้านหน้านะคะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลัง ยื่นเป้าชิ้นหลังนะคะต่อจากเป้ายื่นหน้า เพื่อนๆเห็นไหมต่อจากเป้ายื่นหน้าออกมาเลยนะคะ3นิ้ว นะคะต่อจากเป้ายื่นหน้าออกมาเลยค่ะ3นิ้ว3นิ้วถึงตรงไหนเราขีดเข้มๆตีเส้น นะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วเหมือนเดิมนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วเหมือนเดิม จากเส้นกลางหน้าวัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วตีเส้นเอียงแบบนี้นะคะชิ้นหลังแล้วนะคะเพื่อนขาชิ้นหลังแล้วนะ นี่ค่ะตีเส้น เพื่อนๆดูนะ จากเส้นอันนี้จะไม่เหมือน จะต่างกับกางเกงคนปกตินะจากเส้นกลางหน้าของเราเส้นนี้ถูกต้องไหมจากเส้นกลางหน้าของเราตรงนี้วัดเข้าไป2นิ้วนะคะจากเส้นกลางหน้าตรงนี้วัดเข้าไป2นิ้วค่ะ แล้วตีเส้นนะคะตีเส้นยาวๆนะคะ ตีเส้นยาวๆขึ้นไปด้านบนเลยนะคะตี เพื่อนๆอย่าผิดเส้นนะ ในส่วนของชิ้นหน้าเราจะตีหาเส้นสะโพก เนี่ยเราจะโค้งเป้าตรงนี้ตรงเส้นสะโพกแต่เวลาของชิ้นหลังเราจะตีเส้นยาวหาเส้นเป้าลึก นะคะ ตียาวๆขึ้นไปด้านบนเลยนะคะเพราะว่า เราจะได้ ขีดติ๊กเวลาเราหาเป้า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงจุดนี้เนาะ เราจะมาโค้งเป้า โค้งเป้าหน้านะคะจากมุมฉากตรงนี้วัดขึ้นมา1นิ้วทำเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะจากมุมฉาก1นิ้วค่ะนี่ค่ะ แล้วเราจะโค้งเริ่มโค้งเป้าหลังนะคะตั้งแต่เส้นสะโพกตรงนี้นะ นี่ค่ะเราเลื่อนหาให้ได้จังหวะที่เราติ๊กเอาไว้1นิ้วนะคะเพื่อนๆดูค่ะ ค่อยๆนะ นี่ค่ะ เราจะได้โค้งเป้าด้านหลังนะเป้ากางเกงจะได้ไม่เข้าวินนี่ค่ะให้ได้จังหวะนะให้เข้าเป็นถุงแบบว่าให้นอนไม่ได้ให้งออย่างนี้นะให้เขาแบบช้อนก้นเราอย่างนี้ค่ะเวลาใส่กางเกงจะได้ไม่ต้องเข้าวินต่อมาเราโค้งเป้าเสร็จแล้วนะคะเราจะเช็คเป้าการเช็คเป้านะคะ เริ่มเช็คตั้งแต่เป้าหน้าก่อนตั้งสายวัดค่ะเริ่มของชิ้นหน้าก่อนนะนี่ค่ะวัดเลยมาถึงเส้นเอวนะคะโค้งเลยหยิบเอาไว้แล้วมาเริ่มต่อจากชิ้นหลังนะคะต่อเลย เป้าของเราที่เรากำหนดขึ้นมาตอนแรกถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นเลยค่ะเป้าของเราที่เรากำหนดถึงตรงไหนติ๊กเลยนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยการเช็คเป้านะคะการเช็คเป้าต่อมาสะโพกด้านหลังนะคะเราจะเริ่มใช้เส้นสีแดง สะโพกหาร4นะคะในส่วนของสะโพกหาร4สะโพก50นิ้วหาร4ได้ 12.5 นะคะได้ 12.5 เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะคะวัดจากเส้นสีแดงนะคะอย่าวัดผิดเส้นนะสะโพกหาร4วัดจากเส้นสีแดงออกไปเท่ากับ 12.5 12.5 ติ๊กไว้เข้มๆในส่วนของสะโพกชิ้นหลังเราจะบวกไป1นิ้ว แผ่นชิ้นหลังเราจะมีทั้งหมด2ชิ้นก็คือขวาและซ้ายถูกไหมคะนี่ค่ะเราจะบวก1นิ้วฉะนั้น1นิ้วเราหาร2นะคะก็จะได้ครึ่งนิ้วติ๊กเอาไว้สะโพกที่เราหาร4แล้วบวกเพิ่มไปอีกครึ่งนิ้วนะคะติ๊กเอาไว้แล้วก็บวกเพิ่มไปเลยครึ่งนิ้วนี่คือ สิ่งที่เราจะใช้นะคะแล้วตีเส้นตรง ตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้านะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะ ต่อมาในส่วนของหน้าท้องก็เช่นกันนะคะหน้าท้องเราวัดจาก นะคะจากเส้นสีแดงในส่วนของเส้นหน้าท้อง หน้าท้องหาร4ได้10จุด หน้าท้อง50นิ้วหาร4ได้ 12.5 12.5 ถึงตรงไหน นี่ค่ะติ๊ก ประมาณนี้นี่ค่ะ ติ๊ก บวกออกไป ครึ่งนิ้วเหมือนสะโพกนะคะบวกไปครึ่งนิ้วของเหมือนสะโพกต่อมา ในส่วนของเอวนะคะ เส้นเอวนี่ขีดเอาไว้ก่อน ในส่วนของเอวนะคะเอว40หาร4ได้10นิ้ววัดเอียงจากเส้นเป้าที่เราติ๊กเอาไว้ตรงจุดนี้นะวัดเอียงค่ะหาเส้นเอวนะนี่ค่ะติ๊ก นี่ค่ะเราบวกเกล็ดไปเลยค่ะ1นิ้วครึ่งหรือเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพื่อนขาเท่าไหร่ก็ได้ที่ มันแมทกับ เอวและสะโพกของเราตัวนี้ก็จะบวกเกล็ดไป1นิ้วครึ่ง1นิ้วก็ได้ ครึ่งนิ้วก็ได้นะคะบวกออกไปแล้วเราก็จะโค้งในส่วนของสะโพก นะคะข้างหลังก็จะดูแปลกๆนะเพื่อนๆดูไหมเห็นสังเกตไหมนี่ค่ะโค้งแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนะนี่ค่ะ มองเห็นไหมอ่ะ นี่ค่ะโค้งเลย เราจะเน้นหน้าท้องเป็นหลักนะ เพราะว่ากางเกงคนอ้วนมีหน้าท้องนี่ค่ะ มันจะแลดูแปลกๆหน่อยพอเราโค้งเสร็จแล้วนะตีเส้นเอียงหาเส้นที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยบางๆจากเส้นที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยหาเส้นที่เรา เป้าที่เรากำหนดขึ้นมาแล้วหาร2ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2นะคะ หาร2แล้วตีเส้นขนานลงมาเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ตีเส้น เกล็ดเราบวกไปเท่าไหร่เราจะมาแบ่งครึ่งใส่เกล็ดนะคะแบ่งครึ่งตรงนี้ของก้อยบวกไป1นิ้วครึ่งก็จะหาร2ก็จะได้อยู่ที่3กระเบียดข้างละ3กระเบียดนะคะตีเลยนี่ค่ะ เกล็ดก็จะยาวอยู่ประมาณเส้นหน้าท้องนะคะนี่ค่ะ เกล็ดจะยาวอยู่ที่ประมาณเส้นหน้าท้องนี่ค่ะพอเราตีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะปรับแต่งในส่วนของเกล็ดเดี๋ยวก็จะบอกเรื่องต้นขานะเดี๋ยวจะบอกเรื่อง วัดเรื่องต้นขานะคะ กางเกงคนอ้วน ขีดโค้งแต่งเส้นเอวค่ะ ในการ ที่เราโค้งเอวแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเวลาเราโค้งเอวเวลาเราวัดเนี่ยเอวตรงนี้ มันจะเกินไปประมาณ1กระเบียด ของก้อยตัวนี้10นิ้วถูกไหมเอว40นิ้วหาร4จะได้ทั้งหมด10นิ้วเอาวัดเลยเวลาเราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อย มันจะได้อยู่ที่ 10 นิ้วกับ1กระเบียดมันจะเกินไป1กระเบียดอันนี้ปัดผ่านไปนะคะเดี๋ยวเวลาเราไปตัดขอบโค้งเดี๋ยวก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะจะเหมือนกันเวลาเราปรับแต่งโค้งเส้นเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของเอวที่เราหาร4แล้วก็จะเกินไปอยู่ที่1กระเบียดรวมกันก็คือ1นิ้วนะคะ เวลาเราไปตัดขอบโค้งในส่วนของโค้งของขอบด้านล่างที่เราจะไปเข้ากางเกงตัวนี้เราจะต้องตัดใหญ่กว่าขอบเอวจริงของเรานะ1นิ้ว มันจะพอดีกับแพทเทิร์นที่เราสร้างขึ้นมาในส่วนของขอบโค้งด้านบนนะคะก็จะคือในส่วนของเอวจริงของเราก็คือ40นิ้วก็ส่วนที่เขาโค้งรับกับเอวด้านบนของเรานะคะจะมีจำนวนเท่ากับ40นิ้วส่วนด้านล่างที่เขาต่อกับกางเกงตัวนี้ มันจะมากกว่าเอวจริงของเรา1นิ้ว ที่เกินไปข้างละ1กระเบียดนะคะ4ชิ้น1กระเบียด4ก็คือ1นิ้วอันนี้ก็ไปต่อนะไม่งงนะ ต่อมานะคะในส่วนของโคนขาต้นขาโคนขาโคนอ้วนเราจะต้องเช็คการเช็คต้นขานะคะโคนขาที่เวลาเรา วัดเป้าเสร็จนะคะเราจะมาวัดโคนขาก็คือตรงขอบกางเกงชั้นในเรานะคะเราจะวัดรอบต้นขา พอเราวัดเวลาเราจะเช็คนะคะเราเช็คชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าก็คือเส้นดินสอที่เราโค้งเป้านะคะเพื่อนค่ะเส้นดินสอที่เราโค้งเป้า มาหาเส้นที่เราขีดเข้มๆเราเช็คเลยนะคะเพื่อนขาเช็คเลยนี่ค่ะวัดจากเป้าหน้าก่อนแล้วก็มาต่อ ตรงด้านหลังสีแดงเส้นโคนขาถึงสีแดงเส้นนี้นะนี่ค่ะวัด ในกรณีที่เราวัดโคนขาเราสร้างแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เขาเหลือจากโคนขาที่เราวัดปกติประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วนะคะ ให้เขาเหลือนะคะเพราะว่าคนอ้วนอาจจะมีปัญหาอย่าลืมเช็คโคนขานะคะให้เขาเหลือจากโคนขาที่เราอะบวกรวมไปประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วประมาณนั้นนะคะอย่าลืมนะคะคนอ้วนอาจจะมีปัญหาเรื่องต้นขานะ หลังจากที่เราเช็คต้นขาโคนขาเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาทำในส่วนของขาด้านล่างในส่วนของขาด้านล่างเป็นเบสิกทั่วไปเราจะทำเป็นขาตรงหรือขาอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงเราจะเก็บในส่วนของขาด้านในเพราะว่าคนอ้วนขาด้านในเขาจะขาเขาจะหนีบเขาจะชิดกันในส่วนการโค้งขาตรงนี้คือสำคัญนะมาดูนะคะ ส่วนตัวก้อยเวลาตัดให้ลูกค้าเป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วนนะคะเป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วน จากเส้นเป้ายื่นที่เรายื่นออกมาเป็นเส้นตรง3กระเบียดอย่างนี้นะคะมันเป็นเส้นตรงเนาะนี่ค่ะ แบบนี้ แต่กางเกงของคนอ้วนก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วนะคะก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วปกติกางเกงทั่วไปที่ก้อยบอกให้เก็บในส่วนของปลายขาออกถ้าเป็นเกงขาตรงนะให้เก็บเข้ามา1นิ้วถูกไหมของคนอ้วนก็จะเก็บเข้ามา2นิ้วแล้วเวลาติ๊กเอาไว้เวลาโค้งนะคะเพื่อนขาเวลาก้อยโค้งเนี่ย ชิ้นหน้าก็จะโค้งแบบนี้ ทำใช้โค้งเหมือนกับเราใช้กางเกงขาเล็กนี่ค่ะประมาณนี้ นี่คือขาด้าน ขาตรงของ กางเกงคนอ้วนก็จะใช้แบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเส้นตรงของตรงจุดนี้คือเส้นตรงถูกต้องไหมคะคือเส้นตรงนะคะคือเส้นตรงแล้ววัดเข้ามา2นิ้วนะคะวัดเข้ามา2นิ้วนะคะแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ขีดแบบนี้นะ นี่คือกางเกงขาตรงอันนี้คือการแปลงกางเกงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแปลงกางเกงของคนอ้วนแล้วนะนี่ค่ะจะขีดโค้งลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของด้านข้างเราแค่ตีตรงออกมาปกตินะคะจากเส้นกลางขาวัดหาเส้น สะโพกตรงนี้มันออกไปกี่นิ้วจากจุดนี้นะคะออกไปกี่นิ้วนะคะออกไปกี่นิ้วแล้วตีตรงลงไปเลยค่ะ ตีตรงเราจะได้กางเกงทรงตรงของคนอ้วนนะคะนี่ค่ะ ตีตรงในส่วนของชิ้นหลังก็เช่นกันแล้วเราวัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้ออกไปกี่นิ้วกี่เซนนะคะจากจุดนี้1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่ง เราก็ตีเป็นเส้นตรงลงไปเราจะได้เป็นกางเกงขาตรงของคนอ้วนนะคะอันนี้เป็นเบสิกนะคะเป็นกางเกงขาตรงขาบานขาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะคะทีนี้ในส่วนของการทำกางเกงขาเล็กก็ทำเหมือนกับกางเกงทรงปกติที่ค่อยพาสร้างก็คือ เราวัดรอบโคนค่ะขอโทษค่ะเราวัดรอบเข่า บวกรวมเรียบร้อย นะคะ ในส่วนของปลายขาเช่นกันเรารอบปลายวัดรอบปลายขาที่เราบวกรวมที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยมานะคะวัดมาแล้วเรียบร้อยเราก็หาร2นะคะในรอบปลายขา เอาโคนขาก่อนต้นขอโทษค่ะหัวเข่าก่อนนะหัวเข่า วัดรอบหัวเข่าที่บวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะหาร2เราจะทำชิ้นหน้าก่อน รอบหัวเข่าหาร2ชิ้นหน้าเราจะลบไป1นิ้วหาร2เสร็จแล้วลบไป1นิ้วนะคะลบ1นิ้วแล้วเราก็หาร2แบบนี้นะคะทำเหมือนชิ้นหน้า ทำเหมือนก่อนหน้านั้นนะติ๊กเลยค่ะ รอบหัวเข่าหาร2ชิ้นหน้า หาร2เสร็จแล้วลบไป1นิ้วนะคะนี่ค่ะติ๊ก ติ๊ก ปลายขาก็ทำเช่นกันรอบปลายขานะคะรอบปลายขา หาร2ได้เท่าไหร่ลบไป1นิ้วในส่วนของชิ้นหน้านะคะลบไป1นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ ให้ชิ้น หน้า เล็กกว่าชิ้นหลัง รอบปลายขาหาร2ชิ้นหน้าลบ1นิ้วนะคะ หัว รอบเข่า หาร2ชิ้นหน้าลบ1นิ้วแล้วตีลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกางเกงขาเล็กนะเป็นกางเกงขาเล็กนะคะแล้วก็ตีโค้งจากเส้นเป้า อันนี้เป็นกางเกงอีกทรงแล้วนะนี่คือการแปลงกางเกงนะคะจากจุดเป้าหาจุดเข่าจุดปลายขานี่ค่ะ นะคะนี่เลย นี่คือการทำ ชิ้นหน้าก่อนนะคะ ตรงเส้น สะโพกเวลาเราโค้งเนี่ยให้เขากินเส้น เป้าเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ เขากินเข้ามานิดๆหน่อยๆนะตรงนี้เราเกาเส้นเขาให้สวยหน่อยนะคะนี่ค่ะการใช้ไม้บรรทัดนะคะ นี่ค่ะ ขีดเขาลงไป เราทำชิ้นหน้าถูกต้องตั้งแต่แรก ในส่วนของรอบเข่าและรอบปลายขา เขาจะพอดีจะไม่มีการผิดพลาดนี่คือชิ้นหน้าที่เราร่างขึ้นมาเสร็จแล้วต่อจากนั้นชิ้นหลังเราวัดจากชิ้นหน้าที่เราขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยออกไป ด้านข้าง1นิ้ว ในส่วนของขาด้านในเราก็วัดออกไป1นิ้วจากชิ้นหน้านะคะจากขาชิ้นหน้าวัดออก1นิ้ว จากขาชิ้นหน้าด้านในวัดออก1นิ้วแล้วขีดเลยนะคะแล้วโค้งเลย นี่นะคะ เจ้าจะกินเข้ามานิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็จะโค้งให้ดูนะนี่ค่ะ ตรงนี้มันจะใช้เทคนิคนิดหน่อยนะนี่ค่ะ การโค้งนะคะ นี่เป็นกางเกงขาเล็กนะ นี่ค่ะกางเกงขาเล็กของคนอ้วนนี่ค่ะเขาหักเขางอเราแต่งเส้นซะ นี่ค่ะ ขาเล็กนะคะ ต่อมาเราจะมาโค้งในส่วนของขาชิ้นในด้านหลังนะคะนี่ค่ะโค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ขีดโค้งนะให้ได้จังหวะนะคะขีด2จังหวะก็ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราขีดในส่วนของขาด้านใน ว่าถ้าเพื่อนๆกลัวจะผิดพลาดหรือเราไม่มั่นใจว่าขาโคนขาต้นขาของเราหรือว่า รอบหัวเข่า ปลายขาของเราหายไปไหมนะคะ เราก็เช็คเลยนะคะเราก็วัดจากชิ้นหน้าเลยวัดชิ้นหน้าก่อนนะอันนี้ค่ะวัดชิ้นหน้าก่อนนี่ค่ะถึงตรงไหนแล้วก็มาต่อกับ ชิ้นหลังนะคะ22 นิ้ว ไม่ขาดไม่หายเท่าเดิมถ้าเราคำนวณตอนแรกถูกนะคะในการทำหาของเข่ากางเกงเนี่ย มันจะไม่ผิด ถ้าเราล่างขึ้นมาชิ้นหน้าขึ้นมาถูกเนี่ย ด้านข้างในส่วนของกางเกงเวลาก้อยสร้างนะคะก็จะเอาออกให้เท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่า ขาด้านในของกางเกงชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะแต่ส่วนของชิ้นหน้าเวลาก้อยลบเสร็จแล้วนะชิ้นหน้าหารเสร็จแล้วก็จะลบไปที่1นิ้ว ปลายขาต้นขาไอ้หัวเข่าเราเนี่ยทีนี้พอด้านหลังนะ เราก็หาร2เสร็จแล้วเราก็บวกไป1นิ้วเพราะว่าชิ้นหน้าเราลบไปแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวก็คือจะเท่ากันในส่วนของเนี่ยรอบหัวเข่าของเราและรอบปลายขาอันนี้เราที่ก้อยพูดถึงนี่คือหมายถึงกางเกงขาเล็กนะคะกางเกงขาเล็กไม่เกี่ยวกางเกงขาตรงนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างกางเกงคนอ้วนแบบเบื้องต้นนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะก็แบ่งปันให้ดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ